นี่รถไฟเนียนแคทสายรุ้งพี่ฝน
ว้าน่ารักจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ มันจะเร็วไปไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้แย่แล้ว
โอ้ยเร็วเกินไปแล้ว
โอ้ รถไฟจะตกรางแล้ว
แย่แล้ว แย่แล้วดูดิเออเออเออ
เฮ้อเออ โอ้โหโอ้โห
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับพี่เอกแล้วก็
พี่ฝนจ้าเมื่อกี้มันเกิดอะไรอ่ะ
เมื่อกี้เป็นรถไฟเนียนแคทพี่ฝน เดี๋ยวจะมีตอนท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้เราต้องมาทำอย่างอื่นก่อน นี่ ครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราทำกันเอาไว้อะยังไม่ครบนะ แมปรถไฟเนี่ยพี่ฝน
เราจะต้องต่อกันอีกยาวไกลมากเลย
ใช่แล้วโดยเฉพาะข้างหน้าเนี่ยพี่เอกยังไม่ทำ ตอนนี้เก็บตังค์ไว้ได้ประมาณ เก้าแสน กว่าคอยละนี่
เปิดเลย
อันนี้อะไรอะ
อันนี้สปริง
สปริงม้วนความเร็ว
นี่ไงวิ่งเร็ว
อ้าวแล้วเก็บไปแล้ว นี่ได้แล้วพี่ฝน
โอ้วิ่งจนฝุ่นตลบเลย
เออวิ่งฝุ่นตลบเลยแฮะรอบนี้ เอาละเดี๋ยวไปเปิดอย่างอื่นกันต่อดีกว่า อันต่อไปจะเป็นอะไรกันนะ
ไปเปิดเลยเป็นรางรถไฟสายไปสวงสวรรค์
สายไปสวงสวรรค์อะไรนี่ ประตู
ฮะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ประตู วะ
อ๋อ
กำแพง
กำแพงอันเมื่อกี้คือสายล่อฟ้าไม่ใช่สายล่อฟ้า สายไฟฟ้าข้างบน
อันนี้คือกำแพง
คราวนี้พี่ฝนจะเข้าออกไม่ได้ เดี๋ยวพี่เอกต้องหาทางเปิดให้ก่อนนะ
อันนี้มันปุ่มแดงต้องไปกดปุ่มเขียว
เออจริงด้วย ได้แล้วปุ่มเขียว
นี่เข้าออกประตูได้อย่างปลอดภัย
อันนี้เป็นแค่กำแพงไม้เอามาวางแปะๆไว้เฉยๆนะ เดี๋ยวเก็บตังค์เพิ่มก่อนตังค์หมด เฮ้ย เฮ้ย พี่ฝน
เจออะไรเหรอ
ห้าร้อยติ๊ก
คืออะไรอ่ะ
ห้าร้อยติ๊กได้กำแพงอิฐ
อืมงั้นก็เปิดเลย
เก็บตังค์เก็บตังค์นี่ แล้วเดี๋ยวเปิดห้าร้อยติ๊ก เหลือเท่า
เปิดเลยเปิดเลย
เหลืออยู่ประมาณ ห้าพัน โอ้ย พอพอพอ เปิดเลยนะ
เหลือเฟือ
เปิดปั๊บ อ้าว เปิดดิ เปิด อ่า กดไม่ค่อยลง ได้แล้ว
กดกดก่อนกดก่อน
ต้องกดก่อนด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
เอาละ กดละ โอ้โห
ว้าวนี่กำแพงวัดชัดๆเลย
กำแพงวัดอะไร
<laughs>
กำแพงวัดเลยเหรอ
อ่ากำแพงวัดเนี่ยกำแพงวัดชัดๆเลย
งั้นเดี๋ยวอัปเกรดไปอีกขั้นแล้วกัน นะ ไปให้สุดเท่าที่เรายังมีตังค์อยู่
อ่า
อืม ข้างล่างเสีย Robux อะ
เปิดเลย
อะไรอะ
เปิดเลย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
ไหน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 
ไปดูดิ
ไหนขอดูหน่อย
มาดูข้างหน้าเร็วพี่ฝน
ไหนเป็นไงอ่ะ
มีเลเซอร์ข้างบนด้วยอะ
โอ้ อันนี้กำแพงบ้านเรา
กำแพงบ้าน ใช่เหรอ
<laughs>
ไอ้ที่เราถูกจับไปบ่อยๆใช่ไหม
อ่ากำแพงบ้านเราเลย
เออ ที่เราถูกจับบ่อยๆแล้วต้องหนีออกมา
<laughs>
มานี่เร็ว ทางนี้เราจะซื้อ โอ้ ซื้อได้อยู่ พันห้าร้อย
ฮะซื้ออะไรเหรอ
นี่ไงรถไฟใหม่
รถไฟอะไรอ่ะ
รถไฟ รถไฟเลยอ่ะ
เปิดเลยจิไม่รู้อ่ะ
นี่ดูดิ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะปูนปูน
รถไฟโทมัสเหรอ
พอรถไฟปูนปูนจึกกระจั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 กเปิดเลยเปิดเลย
แล้วทำไมมีเชือกพี่ฝนไปกดเชือกไว้เหรอ
อ๋อมีกดเชือกอะไรก็ไม่รู้
โอ้โห มีกดได้หลายปุ่มเลยนะ ว่าแต่ว่าออกทางไหน
กดสตาร์ทเนี่ย
มองไม่เห็นมันโดนบังหมดเลยนี่
กดสตาร์ท
เอานะไปนะ
อ๋อ
เอา <laughs> เชือกโดนล็อกอยู่
เอามันล็อกเอาไว้ไม่ให้เราไปเหรอ
เฮ้ยพี่ฝนก็กดออกดิ
เอาพี่ฝนกดออกแล้วไง
กดออกกดเข้ากดพร้อมกันไม่ได้เดี๋ยวพี่เอกกดเองดีกว่า
กดไปแล้ว
นี่นี่ไม่ใช่ต้องกดออกต้องกดให้โดนทีเดียว
กดไปแล้วไง
เอามือออกจากปุ่มก่อนนี่ไปได้แล้ว โอ้โห
เจออะไรมั่งอ่ะ
ไม่เจออะไรเลยแต่ว่ารถไฟมันเท่ดีนะ
อ๋อใช่รถไฟอย่างเท่เลย
เออเดี๋ยวเราขับไปเรื่อยๆก่อนมีรถไฟอีกอันนึงเหมือนรถยนต์น่ะ
อ๋อไหนอ่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวพี่เอกต้องไปเก็บติ๊กข้างบนก่อน ticket ticket อ่ะ
อ๋อเก็บ ticket อ๋ออันนั้นน่ะเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราขับออกไปดูข้างนอกหน่อยโอ้โห โอ้โห
เป็นไงมั่ง
รถไฟของแท้แล้วพี่ฝน <laughs> อะไรอ่ะ
<laughs> เอาก็เมื่อกี้เกี่ยวเชือกไว้อ่ะ
เออไปกดเชือกแล้วตกไปไม่เป็นไรด้วยเหรอ
อ๋อไม่เป็นไรนี่ไงเห็นไหม
เฮ้ยอย่างเท่
<laughs> เกี่ยวเชือกไว้เนี่ยดึงลากได้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดรถก่อนแล้วเอาเชือกออกไงอ่ะ
นี่ไงพี่เอกก็ต้องปลดเชือกออกไง
เฮ้ยอย่าเพิ่งลากเดี๋ยวพี่เอกตก
อ๋อพี่ฝนแข็งแรงมากนี่ถึงขนาดลากรถไฟได้ด้วยนะเนี่ย
ลากรถไฟอ่ะเดี๋ยวไปลงกินเน็ตบุ๊กลากรถไฟ
อ่า ลากรถไฟได้ยาวไกลที่สุดในโลก
นี่พี่เอกมีตังพอที่จะเปิดตรงนี้เดี๋ยวเปิดเลยนะ
มันคือตุ่มอะไรอ่ะ
ไม่รู้ปุ่มสีแปลกเอ๊ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
รถไฟคันจิ๋ว
รถไฟแล้วจะนั่งไงอ่ะ
นี่ไงโอ้โห
<laughs> นั่งได้ไหมอ่ะ
นั่งไม่ได้อะ
นั่งได้แต่ไปไม่ได้
แต่ว่ามันจะต้องเป็นรถไฟคันจิ๋วเราจะต้องตัวจิ๋วว่าเปล่า
อืม มันตกรางเราจะต้องทำตัวเราให้เล็กก่อนนี่เขากั้นเอาไว้ด้วยอ่ะ
อ๋อเข้าไม่ได้อ่ะ
อืมมีปุ่มอะไรเหลือมั้งเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อนี่ไง
เฮ้ย น้ำยาดื่มโลชั่น
นี่เหมือนอันนี้เลยอลิสอ่ะ
โลชั่นทาผิวเหรอ
ไม่ใช่เหมือนดื่มน้ำยาของอลิสอ่ะ
เฮ้ย ตัวเล็กลงพี่ฝน
ใช่แล้วอลิสดินแดนมหัศจรรย์อ่ะ
กินสักทีดิ
นี่ไงกำลังจะ
นี่เรานั่งได้ยังอ่ะ
ยังยังเล็กไม่พอ
ต้องเล็กลงไปอีกเหรอ
ต้องเล็กกว่านี้
อันนี้อะไรอ่ะ
ตุ่มอะไรเปิดเลย
เปิดแล้วนะโอ้
อ่า
teleport teleport
teleport ไปไหนอ่ะ
น่าจะ teleport กลับไปที่เกาะเดิมอ่ะพี่ฝน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนั่นนั่นตุ่มอะไรเยอะแยะ
โต๊ะแข่งรถ
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
สปริงแรงโน้มถ่วง
ไว้ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้สี
อันนี้ตู้ปลาแน่นอนเลย
ตู้ปลาเหรอ
เออเข้าไปข้างในจะเจอเจอตู้ปลา
นี่สีใช่ไหมสีทำอะไรได้เนี่ยอ๋อ เหมือนตอนจบ obby ไงที่เรามากระโดดเล่นกันอ่ะ
อ๋อแล้วเราก็จะผ่านด่านกลับบ้านเราได้
ใช่อันนี้สปริงแรงโน้มถ่วงอันนี้เคยเล่นแล้วอันนี้โต๊ะเนี่ยทำอะไรอ่ะ
พี่ฝนกำลังพยายามนั่งรถไฟอยู่
<laughs> มีเสียงด้วยง้าอะไรของเขาอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงตอนโยนโต๊ะไงเฮ้ยโต๊ะลอย
โอ้ เดี๋ยวพี่ฝนลองมั่ง
ลองดูนะ
ว้
ดูหน้าดิ
ว้า
<laughs> มันยักยักยักด้วยอ่ะ
เออโยนไกลมากเลย
โอ้ ปิวไปนู่นเลยเหรอ
โอ้ปิวไปไกล
มาเปิดรถไปกันดีกว่าพี่ฝน
ไปรถไฟคันจิ๋วเหรอ
ยังเล็กอยู่อีกอะอ้าว
นี่ไง
เล็กงั้นเลยเหรอ
เออกดอีกรอบหนึ่ง
โอ้โหเล็กไปไหมเนี่ย
อ่านี่แหละอย่างนี้
เดี๋ยวตามไปนะ
อ่าตามมานะตามมา
เออนั่งได้แค่คนเดียว ออกรถได้
ตามมาเร็วเข้าข้างในมีตัวต่อ
มีตัวต่อด้วยเหรอ
อ่าตัวต่อข้างในอ่ะเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ตัวต่อที่ตัวใหญ่กว่าผึ้งอะนะ
ไม่ใช่อันนี้ตัวต่อที่ต่อเป็นบ้านอ่ะ
อ๋อ ตัวต่อที่เอามาต่อเล่นน่ะเหรอ
ใช่แล้วมีลาวาด้วยเห็นเปล่า
เฮ้ย ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว
ข้างบนมีตุ่มอะไรก็ไม่รู้
มีตุ่มอะไรอ่ะ
ไม่รู้ขึ้นมาเปิดให้หน่อย
ไหนตุ่มอะไรพี่ฝน
ตุ่มไงตุ่มอ่ะ
กำลังเลี้ยวขึ้นไปเนี่ยเวียนหัว <laughs> ถึงแล้ว
เร็วๆนี่ไงมีตุ่ม
โอ้เราสุดที่ชานชาลา อันนี้ตุ่มอะไรอ่ะ
ใช่ เพจจะต้องเป็นคนกดตุ่มอ่ะ
ก้อนเมฆศูนย์เหรียญ
กดเลย
จึ๊บ ได้แล้ว
โอ้มีที่ให้เรากระโดดแล้ว
โอ้ ก้อนเมฆศูนย์เหรียญ
<laughs> ถ้ากระโดดเหมือนอันนี้เลยเหมือนหมัดเลยอ่ะ
เหมือนหมัดเลยเราตัวเล็กไง
อ่า ฮึบ
เฮ้ย โกรโพชั่น น้ำยาเติบโต
เพราะพี่ฝนยังไม่อยากโตอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่ฝนยังอยากตัวจิ๋ว
โอ้ยนี่ไงขวดสีเหลือง เฮ้ย โอ้โห โต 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 อันนี้อะไรอ่ะ
ยังไม่อยากโต
เฮ้ย โต โตได้อีก โตแล้วจะโตไปทำไมอ่ะ
ฮะ
ก้อนเมฆก้อนเท่านี้
ฮะ มีตุ่มไงมีตุ่ม
<laughs> อ้าว เหยียบโดนตุ่มไปแล้วเอ๊ะ
เออมีอะไรขึ้นมา
มีบันไดใสๆอยู่อันนึงพี่ฝน
เฮ้ยนั่นไงบันไดขึ้นสู่ท้องฟ้า
งั้นเรากลับไปเป็นตัวปกติกันก่อนดีกว่า
พี่ฝนไม่อยากตัวโต
ฮะ กลับแล้วนะ แล้วก็ลองเดินไปดู พี่ฝนไปกัน
พี่ฝนอยากตัวจิ๋ว
ตัวจิ๋วไปทำไมอ่ะ
เฮ้ยอยากตัวจิ๋วจิ๋วอ่ะ
เฮ้ย ยืนได้ด้วยไม่ตกอ่ะ
อยากลองเป็นมดดูกับเขามั่ง
อยากเป็นมดเนี่ยนะ
<laughs> เป็นไม่ได้เหรอ
ก็เป็นได้อยู่นะ รีบไปเร็วเข้า พี่เอกว่าต้องใช้น้ำยาตัวโตนะมันจะกระโดดลำบาก
นี่พี่ฝนโตขึ้นมาอีกหน่อยนึงก็ได้
เห็นไหม มันโดดลำบาก
อันนี้ไงโตได้แล้ว
เฮ้ย อย่างนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยพี่ฝนวิ่งได้เลย
วิ่งได้เลยเหรอ
เราไม่ต้องกระโดดด้วย
เนี่ยพี่ฝนวิ่งมาใช้ม้วนความเร็ว
เออ เหมือนเราเดินขึ้นบันไดปกติอะ
กำลังตามไปนะตามไป
ตามมาดิตามมา
ตามอยู่
นี่เร็วเข้า อีกนิดนึงจะถึงแล้ว ข้างบนนี่จะเป็นอะไรเนี่ย
<laughs> เป็นนะนี่เลยดินแดนแห่งสวงสวรรค์
เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้วิหารเทพ
ฮะวิหารโพไซดอนเหรอ
โพไซดอนอยู่มหาสมุทร
อ๋อวิหารแห่งซุด
วิหารของซุด
อ้าว
เหยียบอันนี้ได้อะไรอ่ะ
ยับตุม
อ๋อ จุดวาร์ป จุดวาร์ป
อ๋ออันนี้ที่ที่ teleport
อืม ข้างในมีอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวขอแวะไปดูตรงนี้ก่อน
เฮ้ยนั่นคุณเทวดา
เขาบอกว่า โอ้
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับตอนนี้คุณได้ตุยกันหมดแล้วได้ขึ้นมาบนสวรรค์
ตุยเตยอะไรกัน
ผมพูดเล่น
ตรงนู้นเขาบอกว่าสามารถทำมอโคโคนัทนะ ทำต้นมะพร้าวเพิ่มได้ด้วย
ใครที่ขึ้นมาบนสวรรค์อันนี้ได้แสดงว่าเป็นคนดี
ฮะ ผมเป็นคนดีอยู่แล้วครับ <laughs> เอามาเปิดตรงนี้กันดีกว่า
เฮ้ยมันมีอะไรอ่ะ
โห สวยอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเกรียง
เอาไว้ทำอะไรเหรอ
เกรียงช่างเขาจะเอาไว้ฉาบปูน
ฉาบปูน
ใช่แล้ว
อ๋อไหนไหนฉาบไปดูหน่อย
โอ้โห ฉาบกันอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยดีจังอ่ะ
เฮ้ย ฉาบเร็วขนาดนี้
เฮ้ยดีจังเลยขอมาทำกำแพงหน้าบ้านหน่อยได้ปะ
เออยืมมาทำบ้านหน่อยได้ไหม
<laughs> แป๊บเดียว <laughs> ได้เลย
แป๊บเดียวเลย โอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยมีคุณปลาหมึกออกโตปัส
เฮ้ยปลาหมึก อ๋อไม่ใช่ปลาหมึกพี่ฝน เราได้อันนี้
นี่ปลาหมึกออกโตปัสไง
เราไม่ได้ เราไม่ได้รับ รับปลาหมึก เราได้รับนี่ พรม
มันได้พรมพิเศษเหรอ
พรมสายรุ้ง โอ้เท่
โอ้ดีจังเลยนะ
เฮ้ย ตรงนี้อะไรอ่ะ
มีตุ่มอีก
อ้าว ตังค์ไม่พอ
ตังไม่พอกลับลงไปข้างล่าง
เก็บตังค์ก่อน เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปหาพรมวิเศษอีกอันหนึ่งดีกว่า
ตรงนี้มีตุ่มอะไรเปิดอีกได้เปล่า
เออ พี่เอกมีตังค์พอเปิดอันนี้แค่อันเดียวอ่ะ มาเร็ว
ฮะ
นี่นี่อันใหม่ อันใหม่
นี่อะไรรถรถอันนี้เหรอ
รถแข่ง
อ๋อรถแข่งเหรอ
ใช่แล้วมาเร็ว
นึกว่ารถแตน
ฮะ รถแตนเตินเลย พร้อมยัง
อ้าวไปได้เลย
นี่เปิดไฟก่อน เดี๋ยวมืด เดี๋ยวมืด เดี๋ยวหาปุ่มสตาร์ท นี่บีบแตรได้ด้วยนะเนี่ย
ตีนตีน
ไป พร้อมยัง
พร้อมตั้งนานแล้ว
เออ แล้วปุ่มนี้อะไรอ่ะ เบรก โอ้โห ดังเอียดเลย
ไปเร็วเข้า
ขอเล่นก่อนได้ไหม เฮ้ย รถเร็วมากพี่ฝน
โอ้ยรถแรง
เฮ้ย ทำไมมันเร็วอย่างเงี้ย
โอ้รถแรงมากเลย
เฮ้ย เฮ้ย เร็วเกินแล้ว เดี๋ยวหล่น โอ้โห โอ้โห ดูดิทุกคน
โอ้รถแรงสุดยอดเลยอะ
เฮ้ย เดี๋ยวตกอะกลัว เออ ไม่เป็นไร ตังพอแล้วนะ เปิด
เฮ้ยนี่ตุ่มอะไรอ่ะ
ลาวา
ห้องแห่งลาวาโอ้ยเลื่อนรถด้วย
โอ้ภูเขาไฟ เลือดลดด้วยรีบออกเร็ว
ฮะมีอะไรมีบั้งไฟพญานาคเยอะเหรอ
ฮะ นี่เลย เขามีพลุให้เราจุดเล่น
นี่ บั้งไฟเติมโอ้โหกระเด็น
อ้าว
<laughs> กระเด็น
ไหนดูดิ
อย่า
ไม่ โอ้โห มันแรงอะเนี่ย
แรงมากเก็บก่อน
เหรอ เอางั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันตรงอื่นดีกว่าพี่ฝน
เดี๋ยวเก็บบั้งไฟพญานาคก่อน
อยากลองได้อันเนี้ย อยากได้อ่ะ
อะไรเหรอ
เนี่ย เนียนแคท เจ็ดสิบห้า Robux อ่ะ
เปิดเลย
เฮ้ย ไป เหลือตังค์อยู่ไม่เท่าไหร่ ลองเปิดดูแล้วกันนะ
เปิดเลยเปิดเลย
เปิด เปิดเลย เปิดเลย เปิดเลย
อ่า
ฮือ เนียนแคท เนียนแคท
เปิดเลย
ปึ๊บ เออ ซื้อมาแล้ว
ไหนอ่ะ
ฮือ ได้มาแล้วพี่ฝน
ไหนอ่ะ
นี่ไง อันเบลเลอร์เลย เนียนแคทสวย
ไหนอ่ะเปิดออกมาดิ
เปิดแล้ว เปิดแล้ว
โอ้โหน่ารักจังเลยอ่ะ
เฮ้ย เนียนแคท
เฮ้ยหน้าตาเหมือนปุ๊กปิ๊กเลยอ่ะ
ฮะ หน้ามันฉันตรงไหนอะ
พอน่ารักดีอะสีเดียวกันด้วยเนี่ย
ฉันน่ารักกว่าเยอะแยะ
พี่เอกหมุนกล้องให้ดูหน่อยไม่ได้เหรอ
กำลังจะหมุน แต่พี่เอกขอกดอันนี้ดูก่อนนะ
เฮ้ยอันนี้มันเป็นตุ่มเร่งความเร็ว
เฮ้ย ไม่ได้เร่งอะไรเลย โห เร็วสุดแล้วพี่ฝน
เฮ้ยเนียนแคทเขาเร็วเลย speed แรงมากเลยเห็นเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนียนแคท เนียนแคท เบา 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 เนียนแคทเบา
โอ้ยแย่แล้วทำไงดี
โอ้โห
โอ้โหเนียนแคท
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
คว่ำไปซะแล้วอ่ะ
ทำยังไงเดี๋ยวพี่ฝนเขาเร็วจัดอะ
ไปไม่ได้
เราต้องปรับใหม่ นี่ถอยหลัง ปรับไม่ได้เลย
โอ้โหโอ้โห
<laughs> เฮ้ย ดูขา <laughs> ดูขาดิ รู้แล้วทำไมถึงตกราง โอ้โห
อ๋อนี่ไงขาเขาเป็นดึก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 อ่ะ
เฮ้ย ออกมาก่อนดีกว่าพี่ฝน
โอ้โหออกไม่ได้
ปิวไปกับเนียนแคทแล้วอ่ะ
โอ้โอ้
โอ้ จริงๆก็ดีนะเนี่ย ถ้าเอาไปใช้ตรงอื่นได้หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
เออ
เขาจะหยุดเต้นเมื่อไหร่อ่ะ
เขาคงอยากเต้นน่ะนะ
เต้นไปตามเสียงเพลงเหมือนของเขาเหรอ
ใช่แล้ว
เนียนแคท
แต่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 
<laughs> เนียนแคท ว้าย ช่วยด้วย โอ้โห โอ้โห โอ้ไม่ไหว
ปิวไปไกลเลย
เวียนหัวแล้วเอาสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกับพี่เอกแล้วก็พี่ฝนด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน รักทุกคนนะจ๊ะ บุยบุย
บุยบุยเขายังไม่หยุดอีกอะพี่ฝน
เขาอยากเต้น